เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในค่ำคืนนี้ ผมขอบอกเลยครับ ว่าเกี่ยวกับความรักอมตะ เรื่องนี้เป็นเรื่องความเชื่อความศรัทธาและความเลื่อมใสของผู้คนที่เขามากราบไหว้แม่นาคพระโขนงครับ ความเชื่อความศรัทธาและความเลื่อมใสของผู้ที่มากราบไหว้ขอสิ่งที่ตนต้องการนั้น เกิดจากแรงบันดาลประกอบด้วยหลายสิ่งหลายอย่าง เหมือนกับผู้เล่าท่านนี้เป็นต้น ผู้เขียนของสมสมมุติชื่อตัวละครในบทความเรื่องนี้เพื่อความเหมาะสมบางประการ นามคุณน้อย เป็นสุภาพสตรีได้เปิดเผยว่า ด้วยความเชื่อว่าแม่นาคพระโขนงมีจริง เคยอ่านในหนังสือและดูหนังเรื่องแม่นาคพระโขนงหลายตอน เห็นแล้วมีความเป็นไปได้จริง ได้ถามคนที่รู้จักมักคุ้นกับแม่นาคพระโขนงถึงประวัติของแม่นาคพระโขนงได้รับคำตอบแทบจะเหมือนกันหมดทุกรายว่า ได้ดูจากภาพยนตร์และละครในทีวี ยังไม่เคยไปกราบไหว้แม่นาคที่วัดมหาบุตรย่านพระโขนงเลย ได้ยินแต่คนที่ไปมาเล่าให้ฟัง ไปจุดธูปเก้าดอกบนบานศาลกล่าวขอให้จับได้ใบดำ ปรากฏว่าเป็นจริง ลูกชายไปเกณฑ์ทหารที่อำเภอจับได้ใบดำ รอดจากเป็นทหารเกณฑ์ ไม่ต้องไปสู้รบกับพวกคอมมิวนิสต์ที่เขาที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วเอาผลไม้และดอกไม้ธูปเทียนกับเครื่องเซ่นไปแก้บนถวายแม่ย่านาคที่ศาล ผู้เล่าได้ยินเช่นนั้นก็อยากจะไปกราบแม่นาคที่ศาลวัดมหาบุตรเหมือนกัน จึงชวนญาติไปที่วัดมหาบุตร ทั้งที่ไม่เคยไปและไปไม่ถูกด้วย จึงนั่งรถแท็กซี่จากปากซอยที่บ้านไปวัดมหาบุตร แค่นี้แท็กซี่ก็พาผู้เล่ากับญาติไปถึงวัดตามที่ต้องการได้สมหวัง วันนั้นเป็นวันก่อนที่หวยจะออก จึงมีคนทั้งหญิงและชายแห่กันไปขอเลขเด็ดจากแม่ย่านาคกัน เครื่องสักการะที่วางขายในซุ้มขายดิบขายดีจนแทบไม่พอขาย แสดงให้เห็นถึงความศรัทธาของชาวบ้านที่มีต่อแม่ย่านาคมากเหลือล้น เกินกว่าที่คาดเอาไว้ ไม่นึกไม่ฝันว่าแม่ย่านาคจะได้รับความนิยมมากเช่นนี้ ที่ผู้เล่ากับญาติไปไหว้แม่ย่านาคที่ศาลครั้งนั้น ไม่มีอะไรอยากจะไปขอพรให้แม่ย่านาคช่วยให้ชีวิตอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ในครอบครัวอย่าได้มีเรื่องใดๆมารบกวนเท่านั้น ไม่ได้ไปขอเลขขอหวยจากแม่ย่านาคเหมือน เหมือนคอขอหวยทั้งหลาย หรือ เรื่องอย่างนี้ขึ้นกับความเชื่อของแต่ละคนจะต่างกันไป เป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคลจะเดือดร้อนหรือต้องการไม่เหมือนกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างศาลแม่นาคจึงเป็นอีกแห่งเป็นที่พึ่งของชาวบ้าน เมื่อจุดธูปสักการะบูชาขอพร ขอให้เป็นสิริมงคลจากแม่ย่านาคแล้ว ลองเดินอ้อมไปข้างศาล เห็นคนกลุ่มหนึ่งกำลังยืนรุมต้นไม้แห่งต้นไม้แห้งอยู่ครับ เกิดความสนใจว่ากำลังทำอะไรกันอยู่ จึงเดินไปสมทบกับญาติ พอเข้าไปใกล้ๆถึงได้รู้ว่าที่แท้คนเหล่านั้นกำลังขูดหาเลขหาหวยบนต้นตะเคียนอยู่ครับ ซึ่งตามประวัติต้นตะเคียนคู่สองต้น เป็นที่ฝังศพแม่ย่านาคกับลูกชาย และคงจะเป็นต้นตะเคียนที่ว่านี่แหละ ทว่าน่าเสียดายต้นตะเคียนอีกต้นคงจะล้มตายไปนานแล้ว จึงเห็นแค่ต้นตะเคียนต้นนี้ ซึ่งเป็นต้นตะเคียนที่เหลือแต่ซากเท่านั้น คงจะยืนต้นตายไปนานแล้ว เมื่อก่อนมีศาลเก่าๆของแม่ย่านาคตั้งประดิษฐานอยู่ใต้ต้นตะเคียนสองต้นนี้ ด้วยเวลาผ่านมานาน ศาลหลังเก่าของแม่ย่านาคได้ชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลา ต่อมาทางวัดมหาบุตรตระหนักเล็งเห็นความสำคัญของศาลแม่ย่านาค เพราะอดีตที่ผ่านมาแม่ย่านาคได้สร้างชื่อเสียงจนเป็นที่โด่งดังไปไกล ทำให้วัดพลอยได้รับอานิสงส์ไปด้วย มีชาวบ้านพากันหลั่งไหลมากราบไหว้แม่ย่านาคที่ศาลตลอด เมื่อศาลเก่าพังลงสมควรที่จะสร้างศาลหลังใหม่ขึ้นมาแทนศาลหลังเก่า จึงได้ดำเนินการสร้างศาลหลังใหม่และใหญ่อลังการมีความมั่นคงแข็งแรงดี เพื่อให้ชาวบ้านได้มาสักการะบูชาแม่ย่านาคได้สะดวกจวบจนทุกวันนี้ คุณน้อยผู้เล่าเผยว่าจึงอยากจะลองเสี่ยงโชคดูบ้าง เผื่อจะดวงดี จึงลองไปขูดหาเลขที่ต้นตะเคียนดังกล่าว ในใจอธิษฐานสื่อไปยังแม่นาคว่า ให้บันดาลเลขเด็ดๆงวดนี้ด้วย ขูดไปไม่ช้านานก็ปรากฏมีเลขอยู่บนต้นตะเคียนสามตัวชัดเจน จำได้แม่นยำไม่มีลืม พอได้เลขเด็ดแล้วจึงถอยออกมาให้คนอื่นเข้าไปเสี่ยงโชคบ้าง จากนั้นจึงพากันไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆในวัดบ้าง มีพ่อค้าแม่ค้านั่งขายลอตเตอรี่ จึงเตร่เข้าไปดู มีลอตเตอรี่ตรงกับเลขที่ผู้เล่าเห็นที่ต้นตะเคียนจึงซื้อลอตเตอรี่ดังกล่าวสี่คู่ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ผู้เล่าซื้อลอตเตอรี่มากที่สุดในชีวิตจนได้เวลาอันสมควรจึงพากันนั่งรถแท็กซี่กลับบ้าน พร้อมกับเล่าด้วยสีหน้าตื่นเต้นบอกกับผู้เขียนว่า มาถึงบ้านจมูกได้กลิ่นธูปลอยวูบเข้ามา เกิดฉงนใจขึ้นมาว่าหรือจะเป็นแม่ย่านาคมาส่ง จึงได้ยกมือไหว้บอกกล่าวไปยังแม่นาค ไม่ต้องห่วงมาถึงบ้านปลอดภัยแล้ว เท่านั้นแหละกลิ่นธูปพลันจางหายไปทันทีครับ ไม่แปลกก็ต้องแปลกครับ เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติจริงๆ ที่ผู้เล่าเจอด้วยตนเองครั้งนั้น ต่อมาผู้เล่ายังถูกลอตเตอรี่ที่ซื้อที่วัดมหาบุตรสี่คู่ครับ ซึ่งเป็นเลขท้ายสามตัวที่ได้จากต้นตะเคียนครับ และผู้เล่ายังถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สามอีกหนึ่งคู่ และก็อีกนั่นแหละ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผู้เล่าถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ คนในบ้านต่างดีใจที่ผู้เล่ามีโชคถูกลอตเตอรี่ ทั้งเลขท้ายสามตัวและรางวัลที่สามงวดนี้ จึงยกโขยงกันไปหมดทั้งครอบครัว นำเครื่องเซ่นเครื่องสักการะไปบูชาถวายแก้บนแม่ย่านาคพระโขนงที่ศาลวัดมหาบุตรครับ อีกทั้งตลอดเวลาที่ผ่านมาครอบครัวของผู้เล่าทุกคนต่างอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขถ้วนหน้า ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานดีหมด และสุขภาพแข็งแรงไม่มีใครเจ็บไข้ได้ป่วยสักคน นั่นคงจะเป็นผลบุญกับคำอธิษฐานของผู้เล่าที่ขอกับแม่ย่านาคให้สมหวังตามที่ปรารถนาทุกประการครับ นั่นเป็นผู้เล่าที่ประสบพบเห็นมาด้วยตนเอง จึงเชื่อว่าดวงวิญญาณแม่ย่านาคมีจริง ยังคงจะช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากอยู่ ส่วนผู้ใดจะได้อานิสงส์จากแม่ย่านาคขึ้นอยู่กับบุญวาสนา จะบอกให้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ที่ผมได้นำมาเล่าในค่ำคืนนี้ครับ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผีจะมีจริงหรือไม่นั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญครับ แต่กฎแห่งกรรมเวรกรรมมีจริงครับ ดังนั้นจงสร้างแต่ความดีเอาไว้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะครับผม ถ้ามีอะไรผิดพลาดผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ ระวังมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมานอนกับคุณนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับผม